แนะนำนวมที่แบบว่าสุดจะทนนะคะโคตรทนเลยนะคะ เป็นนวมยี่ห้อ FBT นะคะ ซึ่งวานใช้นวมมาหลายตัวเนาะ FBT ตัวนี้เลยนะ ตัวนี้ที่เห็นนะคะ ใช้มาเกิน 20 ปีแล้วเนาะตั้งแต่สมัยก่อนมันเปิดยิม ตั้งแต่ก่อนช่วงที่วันฝึก stunt นะคะ แล้ววันก็ซื้อนวมตัวนี้มาฝึกนะคะ แล้วก็ใช้มาเรื่อยๆจนกระทั่งเปิดยิมก็เอานวมตัวนี้มาแขวนไว้ให้ลูกศิษย์นะคะ ไว้ใช้เวลาออกกำลังกายนะคะ แล้วสังเกตสิเห็นไหม หนังนวมยังดีเหมือนเดิมนะคะ ดีเหมือนเดิมไม่มีอะไรแบบว่าเปลี่ยนแปลงไม่มีอะไรขาดเสียหาย แต่ถ้าเป็นนวมรุ่นอื่นบางรุ่นนะคะ ก็ลอกยับเละเลยนะคะ อย่าง ไม่เอ่ยยี่ห้อแล้วกันเนาะแต่ว่าเอาเป็นว่า FBT อ่ะโอเคมากนะคะ เวลาต่อยก็แน่น นะคะ ต่อยก็แน่นเห็นไหม เนี่ยคือ work มากนะคะ แล้วราคาก็ไม่ได้แพงมากคือมันไม่ถึงหลักพันนะ ตัวนี้ก็ตอนนั้นมันซื้อมาประมาณ 600 กว่าบาท ช่วงนี้น่าจะประมาณ 700-800 เนาะซึ่งมันว่ามันคุ้มนะ ถ้าเราไปซื้อนวมถูกๆมา มันใช้ได้ไหมก็ใช้ได้นะคะ แต่ว่าความคงทนคือผ่านไปไม่กี่ปีอาจจะพังเนาะแต่ตัวเนี้ยกล้ารับประกันเพราะว่าใช้มานานจริงๆ และตัวนี้เป็นตัวที่ยังไม่พังนะคะ และยังสภาพดีเยี่ยมเลยนะคะ นี่ก็คือนวม FBT ค่ะ